กันเลย
ในเบื้องต้นนะครับขนส่งจังหวัดก็บอกว่านอกเหนือการนอกเหนืออำนาจของเขานะครับ
ไอ้นนที่มันไม่ดีก็ไม่ทำ
แต่จริงๆแล้วมันมี
เพราะว่ามันดีนะพัทลุงทำดีขนาดไหนเช่เลย
ที่มาที่ไปนะพี่ ก็คือคำสั่งเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมาตั้งแต่ต้น
ปิดตาว ถ้าว่าวันนี้เกิดมาก็ต้องคิดรถกระบะกันแหละ
วิธีการออกคำสั่งเนี่ยครับก็ออกโดยแบบ
รถของการอาบ้าน
ออกกฎหมายหนึ่งฉบับใช้เวลาแค่10 กว่าวัน
เพราะฉะนั้นใกล้ได้ดังนั้นในบ้านกับวันนี้เรามีคนเดือดต่อคิวยาวเหยียดเลย
ทีนี้เรามองว่าทำไมถึงออกกฎหมายแบบนี้นะครับเรามองว่ารัฐมนตรีช่วยนะครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางมากับท่านเดือดร้อนก็
อยู่ในช่วงปรับคณะรัฐมนตรี นะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้เป็นข่าวใหญ่นะครับข่าวใหญ่ก็
เรื่องดังๆเลย
เป็นการออกคำสั่งแบบเหวี่ยงแหนะครับ
ไม่เป็นก็เรื่องที่ก็
ครั้งแรกที่ผมได้รับการติดต่อไปประชุมนะครับเขาบอกว่า
ที่ ขอบคุณทุกท่านนะ
เส้นทางที่มีความชันเกิน 8% นะครับ
เพราะว่า เราเดือดร้อน
ระยะทาง 5 กิโลเกิดเหตุ 5 ครั้งต่อปี
เราเดือดร้อนนะครับ
จะเป็นเส้นทางเสี่ยงทั้งหมด
ขอบคุณครับ
เราก็โอเคในกฎเกณฑ์นี้ ผมก็เข้าประชุม พอผมเข้าประชุมเขาก็บอกมีทั้งหมด7เส้นทางรวมเส้นทางนี้ แต่เส้นทางนี้ผมเป็นคนจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดพัทลุงโดยกำเนิด ผมจำได้ว่าเส้นนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ผมก็เลยตั้งคำถามในที่ประชุมว่าเส้นทางนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนี่ครับ
ดาราว่าเดี๋ยวมาดาราจะ
ก็มีการตรวจสอบกันจริงๆ ปรากฏว่าที่เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่รถบัส2ชั้น
เดี๋ยวดารามาอีก
มันเป็นรถตู้
ดาราว่าจะช่วยเต็มที่แต่นี่ผ้านี่ครับ
เป็นรถตู้ประจำทาง ทีนี้ เราก็
หรือผ้าอะไรลูก
แล้วเราก็ไปถามเส้นทางอื่น ปรากฏว่าทุกเส้นทางข้อมูลที่ในที่ประชุม
เอาตามนั้นเลยนะท่านนะ
ไม่มีกฎเกณฑ์นี้เลย นั่นหมายถึงว่าทั้ง7เส้นทางเสี่ยงเนี่ยคือไม่มีความเสี่ยงตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนด
สาวๆขอเสียง
หลังจากนั้นก็เลยตกลงกันว่าหลังสงกรานต์
พอเราพูดนี้บ้างเลยว่า
เราจะมาคุยเรื่องนี้กันใหม่ แต่เราจะให้ความร่วมมือนะครับสมาคมจะให้ความร่วมมือในการหยุด
ร้องเพลงนี้
วิ่งตามเส้นทางที่คุณบอกในช่วงสงกรานต์เท่านั้นแล้วมาคุยกันใหม่
ไม่รู้นะ
ปรากฏว่าวันที่ 11 เมษาย
เราไม่โกแห้งเมื่อไม่รู้กี่เล่นให้ล่ะ
นมีคำสั่งออกมาเลย
ติดได้อีก
มีคำสั่งออกมาบังคับพวกเรา แต่เขาตัดอะไรออกไปที่รู้ไหม
วิ่งเลยยับวิ่ง
เกิดเหตุ 5 ครั้งต่อปี ตัดออกไปเอาแค่ความชัน 8% 5 กิโลเท่านั้น เราก็เลยมองคำสั่งนี้เฮ้ยเริ่มแปลกแล้ว
แต่มันเป็น
เริ่มแปลกแล้วเพราะว่าเราจะมองว่าการที่คุณออกคำสั่งแบบนี้คุณต้องการออกคำสั่งก่อนสงกรานต์เพื่อให้เป็นมาตรฐานความปลอดภัยคือคุณไม่รู้จะคิดให้เป็นความปลอดภัยยังไงละคุณเลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แต่คุณเหวี่ยงแหครับโดยคุณไม่ศึกษาผลกระทบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้การเหวี่ยงแหครับมันทำให้คุณเดือดร้อนทั้งประเทศ
บ้านเราไม่
7เส้นทางมีทั่วประเทศนะครับ พอเหวี่ยงแหอย่างนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมา การท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะครับรถไม่เข้าก็พังกันทั้งแถบนะครับรถก็วิ่งไม่ได้การค้าก็ค้าไม่ได้ทีนี้พอผมมามอง ที่จำ คำสั่งที่ออกวันที่ 11ใช่ไหมครับ และความชัน 8% ระยะทาง 5 กิโลปรากฏว่าเส้นนี้ผมมาสำรวจเมื่อวาน ไม่มีเส้นไหนที่มีความยาว 5 กิโลเลยมีแค่ 500 เมตรไม่ถึง 1 กิโลสูงสุด 1 กิโลผมไม่ถ่ายป้ายชี้ที่ป้ายเลยครับ คือคนที่จังหวัดตรังออกแบบดีมากนะพี่ความชันไป 8% ปุ๊บเนี่ย มันจะไปเจอเนินอีกลูกนึงเลย ต่อให้คุณเบรกแตกเนี่ยคุณก็ไม่มีทางจะหลุดลงไป ซึ่งมันไม่ตรงกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความแปลกประหลาดในการออกกฎหมายข้อที่1นะครับคุณออกกฎหมายคุณสร้างกฎเกณฑ์แต่คุณลบกฎเกณฑ์เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการอันที่1มาจังหวัดตรังอีกนะครับจังหวัดตรังไม่เข้ากฎเกณฑ์ไหนสักข้อเลยนอกจากความชัน 8% แต่คุณประกาศออกมาเพราะคุณต้องการอะไรคุณต้องการสื่อคุณต้องการทุกอย่างให้ไปจับอยู่ที่คุณเพื่อปรับคณะรัฐมนตรีนะครับไม่พอนะครับ พี่สื่อนะครับที่ผ่านมาจะลงข่าวว่ารถสองชั้นเนี่ย อันตรายบ้างโลงศพบ้างแต่พี่รู้ไหม มันเป็นคำอุปทานหมู่มันเป็นคำหลอกลวงทั้งหมดที่หาแพ้รับบาปเวลาเกิดอุบัติเหตุสถิติกรมทางหลวงสถิติกรมการขนส่งทางบกรถสองชั้นเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดน้อยกว่ารถชั้นเดียวถึง3เท่า แต่เวลานักวิชาการมาออกข่าวโอกาสที่จะเกิดรถสองชั้นเกิดอุบัติเหตุมีมากกว่ารถชั้นเดียวถึง7เท่าคุณเอา หลักการนี้มาจากไหนทั้งที่สถิติมันฟ้องอยู่แต่ไม่มีใครปกป้องพวกเราเลยวันหนึ่งเราเลยมีสมาคมมาปกป้องพวกเราเองเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้มันถูกปกปิดแล้วสื่อก็ ฟังกันมาฟังกันว่ารถสองชั้นลงศพเขาลงศพลงศพลงศพไปเรื่อยแต่ไม่มีใครดูสถิติเลยวันนี้เราขอนะครับ นักวิชาการทั่วประเทศสภาความปลอดภัยทั้งหมดมาคุยกับเราด้วยข้อเท็จจริงด้วยหลักสถิติอย่าใช้ feeling นะครับ ถ้าคุณเป็นนักวิชาการคุณต้องไม่ใช้ feeling คุณต้องใช้ engineering เท่านั้นนะครับคุณต้องใช้หลักวิศวกรรมหลักสถิติเท่านั้นตอนนี้คุณใช้ความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยและคุณสั่งห้ามทั่วประเทศไม่ได้นะครับต่อไปนี้เราจะคุยกันเรื่องของหลักสถิติและเรื่องของหลักวิศวกรรมเท่านั้นรถสองชั้นนะครับผมกล้าเทียบสถิติกับรถ โดยสารทุกประเภท กรมการขนส่งทางบกที่เราไม่พอใจนะครับเพราะว่าท่านไม่เคยเอาสถิติมาคุยเลย ท่านบอกพอสื่อบอกว่ารถสองชั้นไม่ปลอดภัยแทนที่ท่านจะเอาหลักสถิติไปตอบโต้เปล่าท่านกลับกลัวสื่อไม่ใช่คำว่าสื่อไม่ใช่พวกพี่นะหมายถึงว่าโซเชียลทุกอย่างโซเชียลบอกว่ารถสองชั้นไม่ปลอดภัยคุณไม่กล้าสวนกระแสทั้งที่สถิติคุณเนี่ยสำนักสวัสดิภาพกรมการขนส่งทางบกชี้ชัดนะครับว่ารถสองชั้นเกิดเหตุน้อยที่สุด ทั้งที่มีจำนวนมากที่สุดแล้วอย่างเงี้ยรถสองชั้นไม่ปลอดภัยยังไงครับแต่ผมจะบอกพี่ให้นะ การห้ามรถสองชั้นเนี่ยภาคใต้เรานะครับ มีแต่รถสองชั้นพอพี่ห้ามรถสองชั้นอันนี้ผมเรียกว่ารถชั้นเดียวนะ รถชั้นเดียวจะกลับมาที่เดิมมาพัฒนาความปลอดภัยเริ่มจากศูนย์ใหม่ รถสองชั้นเราเมื่อก่อนความปลอดภัยเป็นศูนย์ เกิดเหตุที่ดอยลวกนะครับตอนนั้นหลายศพนะ15 ปีแล้วเราพัฒนา UN ขึ้นมา กรมการขนส่งออกกฎ UNECE มาพัฒนาความปลอดภัย15 ปีที่ดอยลวกไม่เกิดขึ้นอีกเลยก็ไม่มีใครพูดถึงแล้วเวลาพัฒนารถนะครับพี่เชื่อไหม ผู้ประกอบการเป็นคนออกเงินทั้งนั้น รัฐบาลออกนโยบายผู้ประกอบการออกเงินนะครับ กรมออกนโยบายผู้ประกอบการออกเงินพอเราพัฒนาความปลอดภัยจาก0ถึง70แล้วได้8รถที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับมันเป็นเรื่องสุดวิสัยซึ่งการเกิดเหตุมันเกิดได้ทุกชนิดอยู่แล้ว คุณห้ามรถ2ชั้นตอนแรกก็บอกว่ารถ2ชั้นนำเที่ยวมีปัญหาคุณห้ามรถ2ชั้นนำเที่ยวก่อน แล้วรถประจำทางวิ่งได้ผ่านไป10วัน รถประจำทางเกิดเหตุตอนนี้คุณห้ามรถประจำทางอยู่แล้วให้รถชั้นเดียววิ่งแล้วหลังจากนี้ครับ แต่เป็นรถชั้นเดียวรถชั้นเดียวก็เกิดอุบัติเหตุอีกที่มันหนีไม่พ้นเพราะมันไม่เกี่ยวกับตัว machine นะครับมันเป็น man รถพวกนี้มันควบคุมโดยคนนะครับถ้าคนไม่บังคับลงข้างทางมันก็ไม่ลงพี่ถ้าคนมันเบรกมันก็เบรกครับรถนะครับมันไม่ใช่ไปโทษรถนะครับเราไปโทษรูปร่างมันไม่ได้พี่เราต้องโทษที่การควบคุมวินัยเราเสนอไปแล้วนะครับว่า พี่อีกพี่ที่พี่ยังไม่รู้อีกข้อนะ พี่รู้เปล่าว่าการบังคับใช้กฎหมายถ้าคนขับรถเร็ว ก็ปรับเจ้าของรถ แต่คนขับรถเขาไม่ปรับคนขับรถก็ย้ายไปขับที่อื่น แล้วอย่างเงี้ยผมถามว่าใครจะกลัวเราเรียกร้องไปหลายครั้งแล้วว่าตัวรถนะครับ ถ้าผิดกฎหมายปรับเจ้าของรถแต่ถ้าผิดกฎจราจรปรับคนขับแต่ถ้าเกิดเหตุ คุณฆ่าโทษไปอาชีพเขานะครับเกิดอุบัติเหตุหนักคุณฆ่าโทษไปกี่ปีห้ามขับเขาก็จะกลัวต่างประเทศไม่มีนะครับที่มาทำแบบนี้มีแต่ประเทศเราประเทศเดียวที่พอเกิดอุบัติเหตุ คุณขับไปไหนไม่รู้ปรับเจ้าของรถก่อนไม่งั้นไม่ให้ต่อทะเบียนจะใช้วิธีนี้จะลดอุบัติเหตุยังไงนะครับ GPS นะครับควบคุมความเร็วเราก็มีและ GPS นะครับ เราเป็นคนติดเอง แทนที่จะกรมนะครับจะใช้ GPS ได้เป็นประโยชน์ในการมาควบคุมความเร็วพี่รู้ไหมกรมมาใช้ทำอะไรเอา GPS ของเราที่เราจ่ายตังค์ครับมาจับความเร็วเราแทน นี่คือเป็นสิ่งที่มันไม่ชอบธรรมกับพวกเราเลยและอีกอย่างนะครับการออกกฎหมายนะครับ ท่านไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะมาบังคับพวกเราได้ยังไงจะใช้เวลาออกเป็นหนังสือออกกฎหมายแค่15วัน ไม่พอนะครับวันนี้เราจะฟ้องศาลปกครองวันที่6คณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางตามมาตรา19ไม่มีสิทธิ์จะมาจำกัดเส้นทางเรา แต่หนังสือที่ออกมา เป็นคำสั่งออกมาแต่ถ้าพ้น90วันเราไม่คัดค้านคำสั่งนี้จะถูกต้องทันทีนี่คือสิ่งที่ต้องออกมาคัดค้านเพราะเป็นการบังคับใช้กฎหมายไม่ถูกต้องไม่พอนะครับพรบขนส่งทางบกซึ่งเป็นของขนส่งต้องรู้เองนะครับมาตรา4นะครับวงเล็บ1 2 3อนุ1 2 3นะครับก็บอกว่ารถประจำทางเนี่ยคือรถที่จำกัดเส้นทางแต่รถไม่ประจำทางคือรถที่ไม่จำกัดเส้นทาง และท้องที่การขนส่งเราคือทั่วราชอาณาจักรแต่ท่านมาจำกัดเส้นทางเราท่านมีสิทธิ์ทำไหมอ่ะ คือไม่มีสิทธิ์นะครับอันนี้เอาเรื่องกฎหมายก่อนนะครับส่วนเรื่องความปลอดภัยพี่คิดดูนะ และทางเสี่ยงเนี่ยมีแค่1 กิโล แต่ให้เราวิ่งอ้อมไป 200-300 โลแล้วสถิติกรมทางหลวงบอกว่าไงครับสถิติที่เกิด อุบัติเหตุมากที่สุดคือทางตรงนะครับไม่ใช่ความชันเพราะความชันทุกคันมันต้องวิ่งช้า แต่ถ้าเราไปอ้อมเนี้ยยิ่งเพิ่มความไม่ปลอดภัย เส้นนี้นะครับมีปัญหานะครับรถประจำทางให้เราวิ่งอ้อมไป3ชายแดนไปผิดเวลาพี่เป็นพื้นที่สีแดงมีความเสี่ยง เส้นปาจีนะครับให้เราวิ่งอ้อมไปทางช่องเขาตะโกมีการสู้รบของกัมพูชาเป็นไปความมั่นคงจากเส้นทาง4เลนเราไปวิ่ง2เลนแล้วไปเลียบชายแดน พี่คิดว่ามันถูกไหม ซึ่งอย่างนี้ผมมองว่าตอนนี้มันไม่ถูกต้องจริงๆขั้นตอนนี้ พรุ่งนี้นะครับทางรัฐมนตรีช่วยเขาเรียกผมเข้ากระทรวงนะครับแต่ว่าเราก็คงหยุดไม่ได้ในเรื่องจะฟ้องศาลปกครองเพราะว่ามันจะหมดอายุความแค่90วันนี้มันมาประมาณ45วันแล้วเราจะฟ้องศาลปกครองวันที่6นะครับจะมีมวลชนไปด้วยนะครับ ยังไงก็เชิญสื่อนะครับให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยครับถ้าพวกเรามีสถิติความปลอดภัยที่แย่จริงๆนะครับเอาพวกเราลงได้เลยนะครับแต่ถ้าสถิติความปลอดภัยของเราเป็นอันดับหนึ่งความปลอดภัยเนี่ยแล้วทำไมทั้งโซเชียลต่างๆถึงมารุมเราอันนี้คือผมไม่เข้าใจนะครับ พี่ลองคิดดูนะถ้ารถอุบัติเหตุนะถ้าพี่เสนอรถกระบะชนหนึ่งครั้งใช่ไหม พี่เสนอแต่รถกระบะอย่างเดียวปัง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 ทุกคนอุปทานหมู่หมดเลยว่ารถกระบะนี่ไม่ปลอดภัย ตอนนี้เรามีผู้ประกอบการทั้งหมด ผู้ประกอบการสามัญ600 ประกอบการ ผู้ประกอบการสมทบ 1,000 ประกอบการ 1,800 ประกอบการ เป็นรถ 2 ชั้นทั้งหมด 4,800 คัน ซึ่งไม่ใช่เฉพาะรถ 2 ชั้นนะพี่ เราดูแลรถชั้นเดียวด้วย นะครับ เราดูแลรถโดยสารในประเทศ แต่เราตั้งชื่อสมาคมนี้ เพราะเราต้องการให้สื่อ ไปสื่อเวลาเขา มีการลงว่ารถ2ชั้นอันตราย เราจะได้เอานี้เข้าไปตอบโต้ได้
ทีนี้หลังจากนี้นี่ทางสมาคมจะต้องฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อ
ครับ ไม่มีอะไรมาครับ
คุ้มครองชั่วคราว
ตอนนี้คือเราคิดแล้วว่า
ใช่ครับ
จะยื่นฟ้องที่
ก็ให้ลงทุน
วันที่ 6 เรายื่นฟ้องศาลปกครองคุ้มครองชั่วคราวไม่พอนะครับ
ก็ไปพัฒนาช่วย
วันที่ประมาณ 18 นะครับ
ลดการ ให้
เราจะนำรถทั้งประเทศนะครับ
ใจนะครับ
รถ2ชั้นทั้งประเทศ
เรื่อง คำสั่งขอบคุณนะครับ
ไปที่กรมการขนส่งทางบก เราไม่ประท้วงนะครับ
ครับ
เราจะพารถไปให้เขาตรวจ ว่ามันไม่ปลอดภัยยังไง เพราะรถพวกนี้เขาเป็นคนเขียนแบบและอนุมัติพวกผมมานะครับ
นายกสมาคม ท่องเที่ยวจังหวัดตรัง นะครับ
วิ่งมา10 ปีนะครับถนนเส้นนี้วันนี้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยและคุณอนุมัติมาได้ยังไง
นี้ ใจนะครับพี่น้องครับ เราต้อง
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณว่ามันไม่ปลอดภัยใช่ไหมเราจะพารถทั้งหมด 4,800 คันเข้าไปตรวจที่กรม
หน่วยงานปกครองครับ ส่งเจ้าหน้าที่
ครับก็คือตั้งต้นมาคือทางกรมการขนส่งก็อนุญาตให้มีรถสองชั้นขึ้นมา
มาดูแลพวกเรา นะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่
ทีนี้ มาตรการหลังจากนี้นี่ทางสมาคมหรือผู้ประกอบการจะเรียกร้องอะไรต่อรัฐบาลเพื่อ
ดูแลจัดสถานที่เตรียมสถานที่ครับสภ.นายูง
ถ้ากรณีที่ว่าเขาไม่วิ่งจริงๆเนี่ยเราจะให้เยียวยาหรือว่ามี
นะครับ แล้วก็
มาตรการอะไรออกมาช่วยบ้าง
ผู้ใหญ่
คือถ้าคุณมีความเชื่อนะ
ที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ
ผมใช้ว่าความเชื่อเพราะสถิติเนี่ยรถสองชั้นมันปลอดภัยที่สุด
คอยสั่งการ ให้ตำรวจในพื้นที่
ใช่
ถ้าคุณยังใช้ความเชื่อเดิมๆว่ารถสองชั้นมันไม่ปลอดภัย
ก็ ขอบคุณหน่วยท่านด้วยในวันนี้ด้วย
คุณต้องซื้อรถพวกเรา
คือท่าน
ครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับ
แล้วเราเอาเงินมาให้พวกเราเราจะซื้อรถชั้นเดียวให้กับคุณเพราะที่ผ่านมาเวลาคุณพัฒนารถความปลอดภัยสองชั้นของ UNECE เนี่ยเราออกมาตลอดนะครับคันนึงเป็นล้านแล้ว
พัทรวิทย์
ครับ
มือให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เลยครับพี่น้องครับ
ถ้ารัฐมนตรีถ้ารัฐบาล ยังใช้ความเชื่ออยู่โดยไม่ใช้หลักสถิตินะครับถ้าท่านเชื่อว่าแบบนั้นว่ารถสองชั้นไม่ปลอดภัย
ท่านผู้การ จะ เก็บมาทักทายพี่น้องหน่อยไหม
โดยท่านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถิติ
ไม่เป็นไรนะครับประกอบขอบคุณ
ท่านต้องเอางบมาให้เราเหมือนซื้อเรือครับพี่
ตบมือให้ผู้การดังๆครับพี่น้องครับ
ครับ
เหมือนซื้อรถมาเลยครับคันละ5 ล้านเรายินดีครับ
นี่คือตำรวจของประชาชน
เราไม่ได้ติดกับรถสองชั้นแต่
ท่าน
มีการส่งเสริมให้เราทำรถสองชั้นมา10 กว่าปีแล้ว
คอยถาม ประสานกับนายกเราอยู่ตลอด
ครับทีนี้ท่านครับ
นะครับ แล้วก็สภ.
ก็ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ย
นายูงนี่ มีเจ้าหน้าที่มาดูให้ตลอดครับวันนี้มาเป็น
เรา มีปัญหานี้เนี่ย รัฐบาลยืดเยื้อไปหรือกรมการขนส่งทางบกยืดเยื้อไปเนี่ย
full option เลย แล้วผมก็ ดีใจมากน้องคนหนึ่งเมื่อก่อนอยู่ภูเก็ตนะครับเคยทำงานร่วมกันก็ย้ายกลับบ้านมาอยู่ที่นี่
มันจะส่งผลกระทบ กับเศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยวแล้วก็การขนส่งเป็นยังไงบ้างครับ
มาเจอกัน นะครับ
คือตอนนี้นะครับกระทบกับพวกเราแน่ๆแล้วหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเราจองรถนะพี่เราจองกันเป็นปี
ดีใจทุกครั้งครับที่เห็น ข้าราชการนะครับที่รับราชการแล้วย้าย
แต่ว่าคุณออกคำสั่งผมภายใน 10วัน
บ้านเกิดนะครับมันเป็นสิ่งที่
แล้วที่จองมาแล้วทำยังไง
ดีที่สุดแล้ว นะครับปกติใครอยู่ภูเก็ตนี่ก็อยากจะย้าย
พอเราจะไปขอเพิ่มเงินผู้ประกอบการเขาไม่ยอมพี่
นี่น้องนี่
คุณจะวิ่งอ้อม100 โลเขาไม่สนใจนะครับสมมติพัทลุงมาตรัง
พอมาก นะครับย้ายกลับบ้าน
ผมต้องวิ่งไปทางสตูลขอเพิ่มเงินเขาไม่ยอมเพราะเราทำสัญญาไว้
เอาเลยครับ เดี๋ยวสักครู่
อันนี้คือเกิดความเสียหายไม่พอนะครับตอนนี้ยกเลิกหมดเลย
ดารามาอีกครับ นี่ท่าน
เขาไม่อยากนั่งอ้อมพี่
นายกครับ
ครับข้อเรียกร้องนี้เราอยากจะเรียกร้องไปที่รัฐบาลหรือตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ดารามาอีกเดี๋ยว เอายังไง จะให้ผมทำอะไร
คมนาคม
คือตอนนี้นะครับเรามองว่า
หรือใครอยากพูด แต่พูดดีๆนะอย่าไปด่าเขา
หนังสือฉบับแรกนะครับ เขียนมาจากกรมการขนส่งทางบกว่า
อันนี้เรา รอดารามาอีกใช่ไหม
รัฐมนตรีช่วยมีดำริว่า
ขอบคุณหน่อยพี่อยากคุยกันนะพี่ฟังผมด้วยเนี่ย
มีดำริคือมีความคิดว่าจะหยุดจะ
แล้วผมถามแล้วไม่ตอบ
ทำโซนนิ่งเส้นทางเสี่ยงซึ่งท่านต้องศึกษาก่อน
คือเข้าใจบ้านนี้ คือ
ไม่ใช่ท่านจะทำโดยไม่ต้องศึกษา
ดารามาอีกไหมครับพี่ครับ
นะครับ ทีนี้พอเกิดเราไปศึกษา
มาโอเค ไม่ใช่ถ้าไม่มาผมก็ปิดเวทีแล้วผมร้องเพลงไม่เป็น
ชีวประวัติท่านเลยครับ ท่านจบเกษตร ครับท่านจบเกษตรแล้วมาบริหารคมนาคมมาบริหาร
นะครับ ตอนเรื่องความเดือดร้อนเราก็พูดไปหมดแล้ววันนี้นะครับ
ด้านวิศวกรรม แล้วท่านไม่พอแล้วมาสั่ง
ถ้าระหว่าง หลายๆเรื่องอยู่ก็
รถชนสั่งปั้งปั้งปั้งเราถึงไม่เอาท่านไงครับเพราะท่านไม่มีความรู้
ให้ความสุขกับพี่น้องผ่อนคลาย
ส่วนอธิบดีเราถึงไม่เอาท่านเพราะอะไรรู้ป่ะครับ
เราจะไม่พูดแล้วเพราะตะกี้
ท่านมีข้อมูล แต่ท่านไม่ยอมส่งข้อมูลให้กับคนที่ไม่รู้
นายกของเราก็ขึ้นมาพูดแล้ว
อ๋อแสดงว่าเราเป็นปฏิบัติหน้าที่
นะครับ แล้วก็
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ขนส่งก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
ไหน
คือแกมีอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพวกเราทั้งแย้งทั้งค้านและทั้งสถิติมีหมด
สิ่งที่เราขอท่านก็ทำให้เราไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า เหตุการณ์มันจบไปแล้วก็คือจบ
แต่ไม่ยอมออกไปพูด
นะครับ เมื่อกี้เราก็ได้พูดเนี่ยขยะช่วยกันเก็บนะครับมีถุงอยู่
คือขนส่งจังหวัดพัทลุงก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยว ขนส่งจังหวัดตรังก็บอกเขาก็ไม่เกี่ยว
ถุงดำอยู่ถ้าเต็มเนี่ยมาเอาตรงนี้ได้
ทุกคนบอกไม่เกี่ยวหมด
เรามีน้องๆช่วยเก็บนั่นแหละ
ผมเคยติดต่อระดับบนนะครับเขาบอกว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้
แต่เรา ด้วยความสำนึกเราโชว์ให้เขาเห็นว่า
เพราะว่า
เรามวลชนคนดี
รัฐมนตรีสั่งมา
นะครับเรามาใช้ที่ตรงนี้ฟรีๆแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรัฐมนตรีนะครับสั่งมาโดยไม่มีความรู้ไม่ได้สิพี่
เราก็เก็บขยะด้วย นะอย่าลุกขึ้นปัดวาน
นะครับท่าน ต้องมาอยู่เกษตรครับ
อย่าให้เขาดูถูก
ท่านจบเกษตรต้องมาอยู่เกษตร
เราได้เหมือนที่ เห็นงานกาชาติไหม
ไม่ใช่ท่านมาทำงานวิศวกรรมมาทำงานโลจิสติกไม่ได้ครับ
ห้ามทิ้งขยะ คำว่าทิ้งขยะขยะเต็มกองอยู่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราจะเป็นไม่เหมือนใคร
เขาพัฒนาความปลอดภัยมาพี่ 10 ปีแล้วนะ ลงทุนไม่รู้กี่สิบล้านแล้วต่อคันนะครับ
เราต้องเก็บ
แล้วอยู่ๆมา
เดี๋ยวนักร้องมา5 นาทีไม่เป็นไร
จะแก้ปัญหาผมเห็นผมนึกแล้วครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาช่วยกัน
มีข่าวปรับรัฐมนตรีปั้ง
แสดงพลัง
หาผลงานแล้วครับ
คนนั้นใครมาขึ้นเวทีหน่อยที่เธอมานี่
รถสองชั้นนี่สังคม มองอยู่ฝั่งตรงข้ามไปแล้ว
เธอมานี่เธอเป็นใครอ่ะ
การสั่งห้ามรถสองชั้น 7% ทุบนี่ยืดเลยรู้สึกยิ่งใหญ่เลยไม่ใช่ครับต้องเอาสถิติมาคุยกัน
จุเรียน มานี่ มาเด็กแม่นี่
นะครับ
มาสัมภาษณ์หน่อยนี่
ต้องเอาสถิติมา
ทีนี้เป็นไปได้ไหมที่ทางผู้ประกอบการสมาคมเนี่ยจะเรียกร้องหน่วยงานที่เป็นกลางอย่างมหาวิทยาลัย
เอาไปมา เธอเป็นใครอ่ะ ขึ้นมาจาก
หรือว่าที่ก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบโลจิสติกเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย
เธอเป็นใครเธอมาบอกเขาหน่อยนี่เขามาจากชลบุรีอะไรรู้เขาไม่รู้
ผมเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาตัวถังความปลอดภัยกับกรมการขนส่งทางบกมาตลอดที่
สวัสดีครับ ขอบคุณเยอะจ้า คุณขวัญ
ผมมาอยู่กับเขามาตลอดเวลานะครับ
คุณอย่าแน่ดอกคุณอยู่กับแม่คุณ
เขารู้จักดีกับผมเนี่ย
ขอบคุณนะ
ซึ่ง MTech ก็ทำงานร่วมกันเราทำงานร่วมกันมาพัฒนาความปลอดภัยมา10 ปีแล้วพี่
ครับ
การ
ใจ
ความอุบัติเหตุมันถึงลดลงลดลงลดลงไง
เนี่ยคุณเราคือเดินมาบุรีเขา
แสดงว่าคำสั่งนี้น่าจะมาจากฝ่ายการเมือง
เขาหลุด
การเมืองครับ
รัฐมนตรี
ทำข้าวโปงมาเนี่ย
สั่ง
สั่งมาครับ
โอ้ขอบคุณครับตบมือให้น้องเขาหน่อยครับ
ฝ่ายระดับอธิบดีรองอธิบดีทำอะไรไม่ได้เลยครับ
สวย เอาข้าวมาให้ด้วย
บอกได้คำเดียวไม่มีอำนาจไม่มีอำนาจ
ระวังรุดระวัง
ไล่เราไปฟ้องศาลปกครองอย่างเดียว
เจอคนโลโลไม่ต้องเขิน
เราก็ต้อง ร้องไปที่
ตั้งตัวไปโตเลยเนี่ยดี
รัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
นี่ไงก็จะบอกว่า
นายกรัฐมนตรี
ครับ
พูดเลย
ยังครับยังครับเราไปตามขั้นตอนพี่เราชุมนุมอย่างสงบเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับ
แล้วเราเป็นอินฟูหรือเป็นอะไรดาวที่บอกให้ขาดไปหมดเลยช่องไหนบ้างครับ
แล้วเกิดยืดเยื้อผู้ประกอบการจะ เดือดร้อนหนัก
ถ้าเรามั่นใจว่าอย่างเส้นนี้นะครับไม่เข้ากฎเกณฑ์เราวิ่งเลยครับ
เอาวิ่งเลย
เราวิ่งเลยครับเรามอบตัวต่อศาล
100 กว่าปีคนดู
ประจับเรามอบตัวเราสู้คดีเลยครับเพราะว่าไม่เข้ากฎเกณฑ์ที่คุณตั้งมา
หนังปู่โรจน์นะ ผมนี่เคยไลฟ์ดู
ความชัน 8% ระยะทาง5 กิโล
ครับ
แล้วก็
ของเราไม่มีพี่ไปดูได้เลย
นี่ไม่
ไม่ประมาณสัก300 เมตรใช่ไหม
พอไลฟ์ด่าเขาคนดู
ประมาณไม่เกิน1 กิโลมีป้ายปักเลยครับ
พอไลฟ์ขายทุเรียนไม่คนเลย
มีป้ายปักว่าความชัน 8% 1 กิโลเท่านั้น
เหลือไลฟ์เลยอะไรคนเรา
นะครับเพราะว่า ไม่มีใครกล้าเอาไอ้ที่มันซุกใต้พรมขึ้นมา เพราะว่ามันจะตรงข้ามกับ ที่ความรู้สึกของประชาชนทั้งที่มันเป็นข้อเท็จจริง แต่หลังจากวันนี้ครับเราจะพยายามเอาสถิติทั้งหมดมาคุยกันมาคุยมากางกันบนโต๊ะทั้งหมดนะครับ แล้วเอานักวิชาการมา ใครที่บอกเป็นนักวิชาการเอามา แล้วผมจะถามด้วยว่าท่านวิจัยมาจากไหน ท่านหรือท่านใช้ความรู้สึกหรือยังไง ผมจะถามทุก ๆ ท่านเลยครับ ต่อไปนี้จะมีการออกมาแก้ภาพลักษณ์ทั้งหมดของประเทศไทยรถบัสสองชั้นที่มันรถบัสสองชั้นที่มันมีระบบ cruise control มีระบบ retard หน่วงความเร็ว ซึ่งมันดีกว่ารถชั้นเดียวทั้งเยอะครับ แต่เรากำลังจะขจัดมันทิ้งแล้วไปเริ่มต้นใหม่ที่รถชั้นเดียว มันไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้อง
ขอบคุณน้องจุ่มเรียนนะครับจุ่มเรียนจุ่มเรียนเข้าใจมาน้อง
นะครับ แล้วเราต้องมาเริ่มพัฒนา UNECE ใหม่ตั้งแต่
ด้วยนะ เอารอ
0มาถึง 10 ใหม่มันไม่ใช่พี่ตรงนี้มันถึง 8 แล้วครับ
อย่าลองแค่ฟังเพลงมานะ
นะครับ